สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Pegasus Diary ค่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนพลอยอยู่ที่เชียงรายค่ะ แล้วก็อยู่ที่หมู่บ้านผาฮีนะคะ ตอนนี้อยากจะบอกว่าหนาวมาก เพราะว่าตอนนี้นะคะ อากาศแค่ 18 องศาเองค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆหมู่บ้านนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปหากาแฟดริปกินกรุบๆเก๋ๆตอน 8 โมงเช้าค่ะ จะเป็นยังไงตลอดทั้งทริปนี้ 3 วันเต็มๆกับเชียงรายนะคะ ไปดูกันเลย ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะพลอยก็มาทานกาแฟดริปนะคะ พร้อมกับดูวิวบรรยากาศของหมู่บ้านผาฮีนะคะ แล้วก็ภูเขาล้อมรอบแบบวิวสวยมาก อยากจะให้ทุกคนได้มานะคะ นี่คือกิจกรรมที่ทุกคนจะต้องมาเลยนะคะ คือทานกาแฟดริปช่วงเช้านะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย
ต้องใส่แค่ไหนยังไงหมดเลยปะ
นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันมันต้องค่อยๆใช่ไหม ก็คือตอนแรกเขาจะมีแบบเมล็ดกาแฟให้ตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆบดไปเรื่อยๆแล้วก็มาเทใส่ฟิลเตอร์ ค่ะทุกคนคะตอนนี้นะคะพลอยพาทุกคนมาที่วัดถ้ำปลานะคะ นี่เลยนะคะ ข้างหลังนี้ นอกจากจะมีวัดแล้วนะคะ ข้างในจะมีถ้ำอยู่นะคะ ก็จะมีสัตว์ต่างๆ มีลิงมีปลานะคะ แล้วก็มีธารน้ำนะคะ ที่ไหลมาจากแบบข้างในลึกๆเลยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะมีพระที่มาจาก เป็นสไตล์พม่านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง เขาบอกว่าข้างในถ่ายรูปสวยมากนะคะ ตามพลอยมากันเลยค่ะ เดิน 200 ขั้นกรุบๆค่ะทุกคนวันนี้ ค่ะก็ตอนนี้นะคะเดินเข้ามาภายในตัววัดแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะคะ แล้วก็ทางขวามือเนี่ยก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ เอาฤกษ์เอาชัย หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าถ้ำนะคะ ไปดูว่าข้างในเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะเราถึงกันแล้วนะคะ กับพระมหาเจดีย์นพจุฑาเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในสักการะกันนะคะ ตามมาเร็ว ข้างนอกเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบเป็นนักษัตริย์ต่างๆด้วย ตามมาค่ะ <laughs> ก็ จะเห็นว่าตรงนี้เจดีย์จะเป็นแบบสีดำเป็นแบบสถาปัตยกรรมของพม่านะคะ อาจจะมีความคล้ายคลึงของไทย ตามมาค่ะตามมา นี่ต้องอย่างนี้ด้วยต้อง มาแล้วจ้า <laughs> ฉันมาแล้วจ้า นะคะ ค่ะและนี่นะคะเป็น stop ที่2นะคะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่หน้าถ้ำเปลวปล่องฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างในถ้ำนะคะ ดูทางด้วยค่ะทุกคนเห็นขั้นบันไดไหมคะ ประมาณสัก200กว่าขั้นนะคะ สู้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถึงจุดข้างบนนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินขึ้นมาถึง step หนึ่งแล้วนะคะ ข้างหน้าเราก็คือปากถ้ำนะคะ เดี๋ยวข้างในเนี่ยจะมีเป็นพระธาตุเดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในถ้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปไหว้พระกันค่ะ สวยมากเลย แบบถ่ายรูปตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้น ref ให้ดูนะคะ ตรงนี้และตรงนี้ สวยมากตรงนี้เลยนะคะ ต้องมา แต่จะเดินเหนื่อยนิดนึง ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงหน้าพระพุทธรูปแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในนี้ก็เป็นถ้ำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ว่าค่อนข้างมืดนิดนึงแล้วก็มีค้างคาวด้วยค่ะทุกคนโอเค แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไหว้พระก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเดินลงไปที่รถแล้วนะคะ เสร็จสิ้นภารกิจนี้นะคะ stop ที่2ตามมาค่ะทุกคนขึ้น200ลงอีก200นะคะค่ะทุกคนคะหลังจากที่เมื่อกี้นะคะ เราเข้าไปเข้าถ้ำกันมาแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายแก่ๆค่ะ ก็ตอนนี้พลอยก็เลยขอหลบแดดก่อนนะคะ มาอยู่ที่ไร่ชาชุยฟงค่ะ ตอนนี้อยู่ในส่วนของร้านอาหารนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะพักกินข้าวกันนะคะ มีอาหารหลากหลายแบบเลยนะคะ หลายเชื้อชาติ และเดี๋ยวพอแดดร่มเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในเดินถ่ายรูปสวยๆกับไร่ชานะคะ ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเช็คอินเลยนะคะ ที่ใครมาเชียงรายแล้วต้องมานะคะ ถ้าไม่มาเนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยค่ะค่ะตอนนี้นะคะพลอยพาทุกคนนะคะมาที่สุดท้ายของทริปนี้ค่ะ ตอนนี้พลอยอยู่ที่สิงห์พาร์คนะคะ ก็สำหรับที่นี่ค่ะ บรรยากาศก็ชิลๆนะคะ เป็นสวนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีไร่ชาด้วย มีร้านอาหารร้านกาแฟนะคะ มีฟาร์มเล็กๆ ทุกคนสามารถที่จะแบบเข้าไปให้อาหารสัตว์ได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบน่าถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะคะ ตามกันมาเลยค่ะตอนนี้เราถึงที่ร้านกาแฟแล้วนะคะ เป็นคาเฟ่ของสิงห์ปาร์ค เดี๋ยวเข้าไปกันค่ะ ก็ร้านนี้เขาขายแต่ชาค่ะ เขาก็เลยชื่อร้านชาไทย <laughs> ทานชาไทยไงคะ ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เข้ามาอยู่ในร้านชาไทยแล้วนะคะ แดดไม่แรงมาก อากาศกำลังดีเลยค่ะ ก็นี่พลอยสั่งชาไทยนะคะมา แล้วก็มีเค้กเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน คืออยากให้ทุกคนมาที่นี่มาก เพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างชิลอ่ะ ชอบ อร่อยอ่ะ ไม่หวานไปนะคะ ทานกำลังโอเคเลย นี่ ถ้าแบบใครมาพักผ่อนที่นี่คือแนะนำมามากๆเลยนะคะ ถ้ามาเชียงราย ค่ะและนี่นะคะก็คือแลนด์มาร์คสุดท้ายที่จะมาถ่ายรูปกันนะคะ กับเจ้านี่เลยค่ะ ตัวสิงห์นะคะที่สิงห์ปาร์คนะคะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหวังว่าทุกคนนะคะ จะชื่นชอบนะคะ คลิปเชียงรายนะคะ จุกๆกันเต็มๆเลยนะคะ 2 วันนะคะ ถ้าใครชอบนะคะก็คอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ มาบอกกันด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆกับ channel ของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยนะคะทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะพลอยจะพาไปเช็คอินที่ไหนอีกนะคะ รอติดตามกันได้เลยนะคะ กับ Pegasus Diary สำหรับวันนี้พลอยขอตัวขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย